องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา มีจุดให้บริการประชาชนทั้งหมด เจ็ด จุด จุดประชาสัมพันธ์ให้บริการประชาชน จุดบริการน้ำดื่มและเครื่องดื่มต่างๆ สำนักปลัด กองช่าง และกองคลัง รถขยะและรถดับเพลิงให้บริการประชาชน โรงจอดรถและลานจัดกิจกรรม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง ได้มีนายสมชัย อุ่นตาล เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง และนายวีระเดช กันชัย เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง ผลงานส่วนหนึ่งระหว่างฝึกประสบการณ์ วันท้องถิ่นไทย วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการอบรมเพิ่มศักยภาพให้กับ อปพร วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการ อบต.สัญจร ประชาคมท้องถิ่น สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กีฬาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านมาง วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ตามประเพณีปีใหม่ไทย วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดทำโดยนางสาวฐิติกาญจน์ ใจกล้า รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า นายภูธเรศ มีบุญ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งแปด นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์การบริหารงานท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย